สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าวราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ตอนนี้ยังเป็นเช้าตรู่อยู่นะครับ เราก็ต้องมาสรุปราคาแล้วก็สรุปข่าวกันก่อนที่ราคาสมาคมจะเปิดนะครับ เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นอีกหนึ่งคืนครับที่ราคาทองคำเนี่ยต้องบอกว่าวิ่งและผันผวน แต่สุดท้ายก็มาจบที่เดิมนะครับ วิ่งยังไงขึ้นยังไงลงยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เมื่อวานนะครับ ถ้าเป็นทองสมาคมนะครับที่ประกาศไปก็ประกาศ 4 ครั้ง ไปเร็วๆนิดนึงนะครับ ทั้ง 4 ครั้งเนี่ยราคาปรับตัวขึ้นมาก่อนแล้วก็อ่อนค่าระหว่างทาง ขายออกปิดไปที่ 28,250 รับซื้อคืน 28,150 บาทครับ ทองรูปพรรณ 96.5% ราคาขายออกปิดไปที่ 28,750 ราคารับซื้อคืนปิดไปที่ 27,636 บาท ถ้าดูราคาย้อนหลังก็ภาพเดิมนะครับถ้าเอาสรุปเลยเนี่ยคือค่าเงินบาทไม่ได้ไปไหนคือนิ่งๆนะครับเป็นทองโลกที่ปรับตัวอ่อนค่ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยทองไทยนะครับทั้งทองแท่งเปิด 28,400 ทองรูปพรรณเปิด 28,900 เนี่ยที่บวกมาจากวันก่อน 200 เนี่ยค่อยๆลงครั้งละ 50 บาท วันโดยภาพรวมแล้วเมื่อวานทั้งวันเนี่ยทองบวกมาเมื่อเทียบกับวันก่อนแค่ 50 บาทเพราะทองโลกปรับตัวลงครับ แต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่า นี่คือภาพที่ค่อนข้างจะปูทางไปสู่วันศุกร์นี้นะครับซึ่งมีตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่สำคัญคือตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ ราคาเนี่ยต้องบอกว่าแกว่งตัวแล้วก็สูงมากเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเคลื่อนไหวกันในกรอบประมาณนะครับที่ไม่ได้เห็นมานานก็คือ 20 เหรียญในคืนเดียว และก็แท่งเดียวแล้วก็ช่วงเวลาที่สั้นๆครับ เรามาดูกันนะครับก็คือว่าตลอดทั้งวันเมื่อวานที่ผ่านมาตอน 6 โมงเช้า นะครับแล้วก็ไปถึงราคาสมาคมปิดตอนประมาณ 6 โมงเย็นเนี่ยนะครับราคาเจอแรงเทขายนะครับไม่หลุด 1,880 นะครับอาจจะเห็น 1,881 นะครับ82เนี่ยฮะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐประกาศโดยเฉพาะ ตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่สำรวจโดยเอกชน หรือแม้กระทั่ง ตัวเลขนะครับไอตัว GDP ของสหรัฐประกาศเองเนี่ยก็ทำให้ราคาเนี่ยผันผวน เรียกได้ว่าจาก 1,880 โดยประมาณเนี่ยก็ปรับบวกขึ้นมานะครับ 1,900 บาทถ้วน 1,900 ยูเอสดอลลาร์ถ้วนเลย ทะลุไปเสียด้วยซ้ำ2ครั้งนะครับ แต่ยังยืนไม่ได้สุดท้ายก็เจอแรงเทขายอีกรอบหนึ่ง เช้านี้ล่าสุดอยู่ที่ 1,887 เหรียญ แน่นอนครับราคาทองผันผวนค่าเงินยูเอสดอลลาร์ก็ผันผวนเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเราดูมันก็คือภาพเดิมนะครับคือแนวรับเดิมเช่นเดียวกับทองคำนะครับ US ดอลลาร์อยู่ที่ 93.8 นะครับแล้วแนวต้านระยะกลางช่วงนี้คือ 94.2 นะครับส่วน ที่เขาหวังกันอยู่ตอนนี้ที่จะให้ไปแข็งค่าถึง 94.65 เนี่ยก็ยังไกลกันอยู่นะครับเพราะตอนนี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย มีเหตุและปัจจัยที่ทำให้USดอลลาร์อ่อนค่าแน่นอนนะครับราคาทองแต่ ราคาทองก็ยังยืน 1,900 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐไม่ได้ แบบนี้ต้องมาดูกันต่อครับว่าเนื้อในเป็นยังไง อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเบาใจได้นิดนึงว่าช่วงนี้ค่าเงินบาทค่อนข้างจะนิ่งนะครับ31บาท60สตางค์โดยประมาณแต่ล่าสุดก็31บาท59นะครับ กรอบนะครับก็คงยังมองที่31บาท50สตางค์นะครับตลอดทั้งวันเนี่ยถึง31บาท70สตางค์นะครับเผื่อใครต้องใช้ค่าเงินบาทในการ hedging หรือค้ำประกันพอร์ตอะไรทำนองนี้นะครับ ทีนี้ เรามาดูข่าวกันนิดหนึ่งนะครับว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับที่ทำให้ตลาดค่อนข้างจะเหวี่ยงแรงขนาดนั้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยถ้ามาดูดัชนีตลาดหุ้นของสหรัฐก่อนนะครับซึ่งเป็นตัวแรกนะปรากฏว่า วันก่อนบวก300กว่าจุด นะครับหรือ400จุดเมื่อวันลงไปเล็กน้อยวันนี้บวกอีกนะครับก็แสดงว่าราคาหุ้นต้องตอบรับอะไรสักอย่างถูกไหมครับอย่างเช่นดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์เองก็บวกมา300จุดบวก 1.2% S&P 500 ก็บวกมา27จุดโดยประมาณก็คิดเป็น 0.83% NASDAQ ก็บวกประมาณ82จุดคิดเป็น 0.74% ทุกตลาดบวกหมด พาดหัวข่าวก็น่าสนใจครับก็บอกว่าจริงๆไม่ได้ไปไหนนะ ในของกระบวนการคือเป็นหุ้นล่วงหน้านะครับแต่ดัชนีไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ มันกำลังจะเข้าสู่นะครับ quarter สุดท้ายก็คือไตรมาสสุดท้ายของปี 2020 นะครับและนะครับถ้ามาดูข่าวเนื้อในเนี่ยจริงๆก็คือ แค่ย่อหน้าแรกเราก็รู้แล้วนะครับว่าตอนนี้ที่เขาบอกว่าตลาดหุ้นไม่ไปไหนนะครับและกำลังเข้าสู่ quarter สุดท้ายเนี่ย เพราะว่า with hope นะ fiscal stimulus ก็คือ มีความหวังนะครับที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อ เพราะนั้นบริบทเนี้ยนะครับที่เขาพาดหัวข่าวมาแบบนี้ เขากำลังบอกเราว่าตอนนี้ fund flow หรือเงินทุนยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ยังอยู่ในตลาดหุ้น เพราะว่าเขามองว่าอาจจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจหวังว่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกรอบหนึ่ง ยังจำกันได้นะครับในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเมื่อวานก็คุยกันแล้วเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ย ใกล้เคียงที่สุดและเฉียดที่สุดเลยก็คือตอนร่างกฎหมายช่วยเหลือนะครับของทางฝั่งเดโมแครตคือพรรคฝ่ายค้านเนี่ยซึ่งนำโดยคุณแนนซี่โลเปสเนี่ย ก็มีการเจรจาพูดคุยกับทางฝั่งรัฐบาลคือริพับลิกันนำโดยคุณสตีเฟนมนูชินเนี่ยเกี่ยวกับร่างตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตลาดนะครับยังมองว่ามีโอกาสที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ต่อ กระตุ้นเศรษฐกิจก็ดีกับตลาดหุ้นนะครับแต่คุณได้เห็นเนี่ยตลาดหุ้นปรับตัวสูงขึ้นราคาทองคำขึ้นด้วยแต่ก็แยกแปลกออกมาเมื่อคืนถ้าเอาโดยสรุปนะครับหุ้นขึ้นอย่างเดียว ทองลงถูกไหมครับหรือไม่ไปไหน นะครับถ้าทุกคนเห็นกราฟที่เอามาให้ดูสักครู่ นี่อาจจะเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่เราต้องใช้เวลาในการอธิบายกันเยอะ นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะช่องมันทำมาเพื่อนักลงทุนที่แบบว่าต้องการความรู้ความเข้าใจ นะครับส่วนท่านที่เก่งแล้วนะครับต้องการอะไรที่แบบว่าลึกซึ้งและมากมายไปมากกว่านั้นเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าตอนนี้ การวิเคราะห์มีอยู่เต็มทั้งช่อง YouTube นะครับอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับท่านถูกไหมครับ ทีนี้เองเนี่ยก็ต้องมาจุดเดิมที่เราคุยกันก่อนคือต้องอธิบายกันเหมือนเดิม นะครับว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นเพื่อนักลงทุนหน้าใหม่หรือคนที่เพิ่งเริ่มลงทุนหรือคนที่อยู่กันมานานแล้วก็อยากจะเข้าใจภาพรวมทั้งหมดของตลาดนะครับ ไปกันต่อ ข่าวสำคัญก็น่าจะเป็นที่ US ดอลลาร์นี่แหละครับเพราะมีเนื้อในที่นะครับ จะเอามานำเสนอคุณผู้ชม เบื้องต้นพาดหัวบอกว่า ตอนนี้เองเนี่ย US ดอลลาร์ไม่ได้ไปไหนนะครับแต่อารมณ์ตลาดมันก็เหมือนกับว่ามีความเพิ่มขึ้นคือตลาดเริ่มกลัวขึ้นหลังจากที่ ภาพรวมของการกระตุ้นสติมูลัสเนี่ยเห็นไหม การกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาถึงได้ผันผวนอะไรซะมากมายขนาดนี้ เราต้องมาแงะดูทีละอย่างก่อนนะครับ ตอนแรก ที่ตัวเลขเศรษฐกิจประกาศเนี่ย เซซะว่าประมาณสักตัวนี้ก่อนก็ ทุ่ม 15 แล้วก็ตามด้วย Final GDP ทุ่ม ครึ่ง ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยเขาเอามาเขียนข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับแต่การวิเคราะห์เนี่ยเดี๋ยวเราจะแยกให้ดูคือข่าวก็บอกว่ารายงานบอกว่าตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยนะ ที่สำรวจโดยเอกชนนะครับปรับตัวสูงขึ้นจากตัวเลขคาดการณ์ที่ 650,000 รายนะครับแล้วก็มากกว่านะ ที่ นะครับ ประกาศครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยนะครับครึ่งๆอ่ะคุณผู้ชมเกือบครึ่งๆถูกไหมฮะประมาณสักดูแล้วก็ 4-5 แสนรายประมาณ 400,000 รายนะครับนั่นคือส่วนที่ 1 อีกทั้ง GDP เนี่ยนะครับในส่วนของ GDP นะครับติดลบน้อยลงด้วย นะก็คือมากกว่าของเก่าแต่ยังติดลบ เริ่มที่ GDP ก่อนนะครับ GDP ติดลบขนาดนี้มันเป็น GDP ที่ติดลบเนี่ยมากที่สุดนะครับนับตั้งแต่ประมาณ73 ปีที่แล้วถูกไหม นะครับก็คือ 1947 ตัวนี้ยืนยันก่อนครับ ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย แต่ไม่ใช่ของสหรัฐประเทศเดียว เป็นของเพื่อนบ้านด้วยก็ติดกันทั่วโลกเพราะได้รับผลจาก เจ้าไวรัสโควิด -19 เนี่ยที่ทำให้เศรษฐกิจติดลบกัน นั่นคือเรื่องที่ 1 ก่อน เรื่องที่ 2 เขาก็พยายามแก้ไขให้ตัวเลขจ้างงานกลับมาดูดีขึ้น เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตามมาเป็นลำดับ ใน2เรื่องนี้มันให้อะไรเราบ้างนะครับเพราะตอนแรกเองเนี่ยคุณก็ดูก่อนว่า ดูแล้วเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจดีแต่ทองขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ครับปกติเนี่ยปกติตัวเลขเศรษฐกิจดีทองต้องลง หนึ่งในทั้งสองตัวนี้มันสร้างความหวังอีกครั้งหนึ่งจากตัวนี้ครับเพราะเขาไปสัมภาษณ์นะครับคุณฮันเตอร์แล้วกันนะครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสนะครับเขาก็บอกว่า ถึงแม้ว่านะครับตำแหน่งงานเนี่ยจะมี เพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่คนงานจริงๆเนี่ยมันน้อย นะประมาณว่า10ล้านตำแหน่งที่คนที่ได้รับทำงานเนี่ยซึ่งมันต่ำกว่า นะครับซึ่งมันต่ำกว่าก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสมาก นะครับเอากันจริงๆแกก็บอกว่าถ้าให้นะครับตลาดแรงงานฟื้นตัวเนี่ย มันต้องใช้เวลาเนี่ยนานมากเลยทีเดียว ประโยคนี้ประโยคเดียวนะครับก็สื่อได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันควรจะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ เห็นไหมพอกระตุ้นเศรษฐกิจพับ อันนี้ทองขึ้น แต่ทำไมทองลงมา ถูกไหมมีการโยกกันตลอดเลยตอนแรกขึ้นไปก่อนนะตัวเลขเศรษฐกิจดีนึกขึ้นได้จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจถูกไหมก็ขายลงมาก่อน และภาพอีกครั้งหนึ่งพอนักเศรษฐศาสตร์ออกมาพูดว่ายังคือ จะต้องมีการเขาเรียกว่าตลาดแรงงานของสหรัฐซึ่งประธานธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยย้ำนักย้ำหนาว่าจะต้องกลับมาให้ได้ก่อนที่จะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ตอนนี้ยังต้องใช้เวลาอีกนานในการฟื้นฟูก็เร่งนะครับมันก็ตอบสนองแบบเดิมว่าต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นแหละ เพียงแต่ไอตัว พอนักข่าวไปสืบค้นว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือว่า คือทองกำลังขึ้นอยู่และนะจะทะลุประมาณ 1,900 เหรียญ แต่พอข่าวปรากฏออกมาว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีการดีเลย์ในการยกมือผ่านร่างกฎหมาย ของทางฝั่งนะครับพรรคฝ่ายค้านคือรีพับลิกันที่เขาเป็นร่างกฎหมายนี้มาเนี่ยซึ่งนำโดยคุณแนนซี่โลเปสเนี่ย มันก็เลยทำให้ยูดอลลาร์เนี่ยจริงๆกำลังจะอ่อนค่า นะครับก็ไม่ได้อ่อนก็กลับมาแข็งพอกลับมาแข็งทองก็ลง มองภาพออกไหมฮะ แต่ทีนี้นะครับพอทองลงมาแล้วยูดอลลาร์กำลังจะแข็งต่อไม่ได้อีกเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยยังคุยกันอยู่ยังไม่ได้ล้มแต่ยังไม่ได้ยกมือเพื่อจะผ่านร่างกฎหมายนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจริงๆถ้าเราลบอะไรออกไปเนี่ยนะครับแล้วเอาว่าความเข้าใจในเรื่องของราคาง่ายที่สุดเนี่ยเมื่อคืนไม่ควรเกิดภาพนี้ ตามทันไหมครับคือจริงๆตลาดไม่ได้ไปไหนหรอกตลาดควรจะเป็นแบบประมาณว่าจากจุดนี้มาถึงจุดนี้เลยจาก 1,884 อาจจะมา 1,887 เลยทุกอย่างก็จะจบ เพียงแต่ครับในมุมของตลาดในมุมของนักเก็งกำไรเห็นไหมครับมีการพาราคาขึ้นไปไล่กันบรรจนทะลุ 1,900 เหรียญเสียด้วยซ้ำนะครับมันก็มีความหวังไกลๆว่าทองจะยืนได้แล้วก็ไปต่อถูกไหมครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจอย่างน้อย GDP ติดลบสักขนาดนี้มันต้องไปต่อ ปรากฏว่าไม่ได้ไปเห็นไหม เนี่ยมันสะท้อนออกมาแบบนี้ว่าตอนนี้นักเก็งกำไรก็เต็มตลาดทั้งตลาดทองด้วยนั่นแหละ มีการซื้อมาขายไปไม่ได้ถือซื้อแบบถือซื้อแล้วกอดยาวๆเพื่อไปขายทำกำไรเยอะๆ เป็นมุมของการตีหัวเข้าบ้านนี่แหละถ้าพูดภาษาชาวบ้าน มองภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆราคาควรจะอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหน ถ้าเราย้อนกลับไปก็เรื่องเดิมครับ ข้อที่1นะครับ การกระตุ้นเศรษฐกิจยังไม่เกิดก็คือต้องรอและไซด์เวย์ต่อ ข้อที่2ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดีนะอย่างตัวเลขการจ้างงานเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าตอนนี้ต้องอาศัยเวลาในการฟื้นตัวอีกตั้งยาวนานเพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจแย่ นะยังดีกับทองแต่ตอนนี้คือทองแบบว่าปัจจัยพื้นฐานยังไม่เข้าเพราะกองทุน SPDR เมื่อคืนถ้าตัวเลขนะครับอัปเดตตอนเช้าณตอนนี้เนี่ยยังไม่ซื้อเพิ่มเดี๋ยว 10 โมงรอดูอีกทีว่ามีตัวเลขเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่เบื้องต้นคือยังไม่ได้ซื้อเพิ่ม ปัจจัยพื้นฐานไม่เข้าทองก็ไปไหนไม่ได้ แต่อย่างน้อยดีอยู่ที่เขาไม่ขายเพราะอะไรนะครับ มันเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่ทำให้ GDP ของสหรัฐเนี่ยติดลบลงไปถึงเนี่ย เลวร้ายต่ำในรอบ 73 ปี ยืนอยู่ได้แต่ยังขึ้นไม่ได้เพราะยังไม่มี ปัจจัยพื้นฐานเขาครับ นั่นคือภาพรวมของเมื่อคืน และการอ่อนค่าของยูเอสดอลลาร์เมื่อคืนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจากปัจจัยภายในอย่างเดียวนะครับที่ทำให้ทองขึ้นและสุดท้ายเนี่ยกลับมาแข็งค่าแล้วก็สลับไปสลับมาอย่างนั้นเนี่ย มีปัจจัยภายนอกด้วยโดยเฉพาะค่าเงินของยุโรปที่นะครับอ่อนตัวลงมาช่วงเย็นและกลางคืนปรับตัวแข็งค่าขึ้นรวมไปถึงค่าเงินปอนด์ที่แข็งค่าต่อเนื่องเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามาดู ค่าเงินยูเอสดอลลาร์ดีๆนะครับ กำลังจะหลุดเหมือนกันนะครับที่ 93.8 จากอะไรจากทั้งปัจจัยภายในและภายนอกปัจจัยภายในที่จะทำให้ยูเอสดอลลาร์อ่อนค่าหลุด 31.8 ได้คือ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ตลาดกำลังรออยู่ครับยกมือผ่านเมื่อไหร่ดูแล้วว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ย ภาพรวมของอัตราเงินเฟ้อจะทำให้นักลงทุนกลัวขึ้นและยูเอสดอลลาร์จะอ่อนค่าลง บวกกับ นะครับค่าการแข็งค่าของค่าเงินต่างประเทศใน Bucket Currency เองเนี่ยทั้งยูโรก็แข็งปอนด์สเตอร์ลิงก็แข็งก็กดให้ยูเอสดอลลาร์ มีโอกาสอ่อนค่าต่อถ้าหลุด 93.8 แบบนี้บวกกับ กองทุน SPDR หรือปัจจัยพื้นฐานมาเข้าซื้อทองคำแบบนี้ครับถึงจะขึ้นและทะลุ 1,900 เหรียญแล้วยืนต่อนะแล้วไปต่อครับ แต่ตอนนี้ยัง นั่นคือประเด็นที่1นะประเด็นที่2ผมว่าตอนนี้ตลาดเองก็รอดูวันศุกร์คือพรุ่งนี้ตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรว่าฝั่งรัฐบาลที่ไปสำรวจมาเขามองยังไงต่อจุดนี้ ซึ่งถ้าตัวเลขออกมาแย่สมมุติมันก็เรียกร้องในการกระตุ้นเศรษฐกิจไงมันก็พาเขาก็ไปสัมภาษณ์นักเศรษฐศาสตร์คนนู้นคนนี้ออกมาแล้วว่ายังไงก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะยูสลาอ่อนทองก็ไป เพียงแต่ว่ามันต้องมีเหตุผลและปัจจัยพื้นฐานมาสนับสนุนหน่อยเพราะฉะนั้นน่าจับตาดูครับว่าพรุ่งนี้ตัวเลขเศรษฐกิจเป็นยังไง แต่เบื้องต้นวันนี้ มันก็ยังเป็นภาพเดิมอยู่สำหรับกลยุทธ์การลงทุน นะครับก็คือ เล่นสั้นตีหัวเข้าบ้าน นะครับสำหรับท่านที่ติดดอยอยู่สำหรับท่านที่ซื้อเฉลี่ยแล้วยังออกไม่ได้ยังถือได้เหมือนเดิมครับสถานการณ์อย่างที่เห็นกันเมื่อสักครู่เนี่ยเขาบอก GDP ติดลบในรอบ73ปีเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้ตลาดถ้าไม่พิมพ์เงินออกมาป่านนี้ทองก็แพงไปไกลแล้วฮะเพียงแต่ตอนนี้ก็มีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แตกต่างจากในสมัยก่อนที่ เกือบ100 ปีที่แล้วเนี่ย ที่จะปล่อยให้ตลาดล้มไปเลยเนี่ยก็ไม่ให้ล้มนะครับก็กลายเป็นว่าทองจะขึ้นตอนนี้ก็ทรงๆตัวอยู่ แต่เบื้องต้นครับถ้าหลังจากนี้เองเนี่ยเอาไม่อยู่ นะเพราะแน่แล้วตอนนี้คือไม่รู้จะแก้ยังไงกันเหมือนกันเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือแต่ละอย่างเนี่ยก็หมดกันแล้วอ่ะรัฐบาลกลางของแต่ละประเทศคือหมดกระสุนกันแล้วจำเป็นต้องมา ขยายภาพเงินเฟ้อให้สูงขึ้นภาพนี้แหละครับนี่ที่น่าจะเป็นธีมให้ราคาทองคำมาปรับตัวขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ยังคงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ในกรอบ 1,880 เหรียญอาจจะต้องยกมานิดนึงเพราะว่าเห็นแนวรับแล้วมีการชิงซื้อกันค่อนข้างจะชิงซื้อกันมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยให้กรอบตรงนี้ไป นะครับบางทีอาจจะย่อลึกๆมีไส้เทียนขึ้นมาแถว 1,880 หรือราคานี้เลย 1,885 เนี่ยก็จะเป็นจุดแรกครับสำหรับการเข้าซื้อ นะครับเป็นไม้ที่1กลยุทธ์เหมือนเมื่อวานเลยครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือราคาเนี้ยโอเค กับจุดที่2ก็ประมาณ 1,870 นะครับหรือถึงประมาณ 1,860 หรือต่ำกว่าเป็นจุดที่2ที่เข้าซื้อ แบ่งเป็น2ไม้เหมือนเดิมครับไม่ใช่ว่ามีโอกาสไม่แบบว่าเห็นอย่างนี้แล้วมันไม่มีโอกาสลงลึกๆนะมีได้ครับ พาขึ้นไปเมื่อคืนทะลุ 1,900 เหรียญก็พาเข้าไปแล้วฮะไม่ใช่ว่าจะทุบเอาของจากเราไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น2จุดเนี่ย จะเป็น 1,885 หรือ 1,880 ก็ได้เป็นจุดที่1หรือจะลงลึกๆมานะครับเป็นไม้ที่2ก็เตรียมไว้ก่อน นะครับให้แบ่งเป็น2ไม้เห็นไหมครับเพราะ ถ้าติดแบบมันเป็นสั้นมือเปล่าจะเข้าหมดเลยตั้งแต่ตรงนี้แล้วลงมาอีกมันติดเอาเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบ่งเป็น2ไม้ สมมุติเหมือนเมื่อวานลงมาแล้วปุ๊บ และปรับตัวขึ้นก็ไม้แรกที่มีกำไรก็จบไป20เหรียญ ถูกไหมแต่ถ้าลงมาลึกแบบนี้ เราก็ไปสัก20 25ที่ 1,890 ก็เหมือนเดิมกลยุทธ์คล้ายเมื่อวานเลย นะครับไม่ได้แตกต่างไปเพียงแต่ก็ขยับแนวรับแนวต้านขึ้นมาสักนิดนึงสำหรับไม้แรก เพราะว่า 1,880 เนี่ยก่อนจะถึงมีชิงซื้อแล้ว 1,882 1,881 หรือบางทีวันนี้เช้าวันนี้อาจจะเป็น 1,885 ก็ได้ แต่ยังมองทองดีอยู่ครับคุณผู้ชมครับในระยะกลางระยะยาว ติดดอยถือไว้ก่อนหน้านี้ถือต่อได้เสมอครับสำหรับช่วงนี้นะครับกลางกับยาวยังโอเคอยู่นะครับระยะกลางระยะยาวยังโอเคอยู่ทีนี้ทองจะลงมาให้ซื้อขนาดนี้ มันเป็นไปได้เหรอนะครับก็คือ US ดอลลาร์เขาก็ ประมาณว่าแข็งค่าต่อใช่ไหม 94.2 เนี่ยไม่ใช่ว่าจะแข็งไม่ได้นะครับกับ 94.6 มันก็เป็นเหมือนเดิมมันจุดที่เราจะมองกันแล้วเขาจะขึ้นเพราะอะไรเขาก็อ่อนค่า และถ้าขึ้นแบบยืน 1,900 ได้เนี่ยควรจะหลุด 93.8 ครับ นี่ยังไม่หลุดเห็นไหมเราเห็นกราฟตัวนี้แล้ว มันกรณีที่เขาหลุดเลยเนี่ยอาจจะพาขึ้นไปที่ 1,900 แล้วก็ยืนได้คือถ้าเขาหลุด 93.8 ลงมาเรื่อยๆแบบนี้ให้ระวัง และถ้ากองทุน SPR เข้ามาซื้อด้วยมันจะเป็นภาพแรกครับที่ปรับตัวขึ้นไปเลย เพียงแต่ระหว่างวันนะครับหรือกระทั่งตอนค่ำคืนนี้ US ดอลลาร์กลับตัวมาแข็งค่าเพราะค่าเงินปอนด์ก็อ่อนยูโรก็อ่อน เพียงแม้จะเกิดข่าวอะไรบางอย่างหรือแม้จะเกิดการทำกำไรขายทำกำไรในตลาดค้าเงินนะครับของยูโรกับปอนด์เนี่ย US ดอลลาร์ก็แข็งค่าได้ถูกไหม ราคาทองก็จะลงมาลึกให้ซื้อ2จุดนะครับเน้นไว้นะครับคือจุดที่1จุดนี้กับจุดที่2จุดนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ก็แบ่งเป็น2ไม้เช่นเดิม ในขณะที่ราคาทองคำแท่ง ออนไลน์และก็ราคาทองคำแท่งสมาคมเนี่ยดูราคาแล้ววันนี้ก็ 28,200 นะครับที่อาจจะเปิดได้เขียนไว้ก่อนถ้าใจดีก็เปิดเท่าเดิม นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าดูสถานการณ์แล้ว 28,200 ก่อนนะครับอาจจะปรับตัวลดลงอีก50 บาท นะครับซึ่งถ้าเป็นราคานี้ผมก็บอกว่าจุดนี้เลยครับ 28,200 บาทเป็นจุดที่1เลยครับเนี่ยเอาบวกลบแล้วกัน ถ้าสมมุติว่า 28,250 ก็ได้เช่นเดียวกันก็จุดนี้เพราะว่าดูแล้วชิงกันซื้อเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเรามันต้อง convert หรือเปลี่ยนกลับเป็น สกุล จากเงินบาทนะเป็นราคาไทยมันก็ย้ำๆเดี๋ยว 28,200 ก็เป็นจุดที่1นี่แหละครับที่จะเข้าซื้อแบบตีหัวเข้าบ้าน เพราะมีกำไรเนี่ยไหมประมาณ200 บาทหักลบถ้าเป็นทองคำแท่งออนไลน์ส่วนใหญ่ ก็50 บาท บางทีก็150 200 250นะครับกรอบการทำกำไรในช่วงนี้คือ150ก็หรูหราแล้วครับ ต้องบอกว่าบางทีเราคือถ้าหวังแบบเต็มแม็กเลย350 บาทคือต้องเฝ้าตลาดแบบว่าซื้อให้ถูกที่สุดแล้วขายให้แพงที่สุด บางท่านทำงานมาง่ายมากกว่านั้นครับ กรอบกำไร150กรอบกำไร200ก็พอแล้วนะครับพอได้กำไรก็ออกเห็นไหมฮะอันนี้คือมุมของคนเล่นสั้นมือเปล่าตีหัวเข้าบ้านนะครับเป็น trading trader กันจริงๆช่วงนี้นะครับไม่ใช่ซื้อแล้วถือยาวๆนะ เพราะฉะนั้นคือจุดที่1และจุดที่2ถ้าราคาลงมาต้องเฝ้าระวังนิดนึงเป็นไม้ที่2นะครับก็พูดในภาษาชาวบ้านเลยนะ 28,000 ถ้วนเนี่ยซื้อให้ต่ำกว่า ซึ่งมองว่าจริงๆอ่ะนะครับอาจจะเป็น 27,850 เหมือนเดิมนะครับก็คือในโซนนี้ นะครับพอราคาเข้ามาถึงเนี่ย เราก็ซื้อเพื่อที่จะรอว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ดีอยู่ใช่ไหมก็ปรับตัว rebound ขึ้นไปในอนาคตได้นะครับส่วนถ้าวันนี้เลยเนี่ย US ดอลลาร์อ่อนค่าเลยก็อาจจะมีปรับตัวขึ้นไป 28,400 เหมือนเดิม หลายท่านบางท่านเนี่ยไปเฉลี่ยที่ 28,400 เมื่อคืนจริงๆก็มีกำไรแล้วนะครับแต่ยังออกไม่ทันหรือแม้กระทั่งท่านที่ถือทองของสมาคมอยู่ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับเพราะราคามันวิ่งกลางคืนอะไรแบบนี้ เราก็รอจังหวะได้ นะครับเราทำในสิ่งที่คุณสบายใจแล้วก็คือคุณลงทุนกับทองคำแท่ง ไม่ได้ลงทุนแบบว่าวิสมาหราแบบโอ้โหดูเท่เทรดต่างประเทศ นะครับวางเงินไม่ต้องเต็ม นะครับแต่ถ้าเขาทำกันได้จริงอะป่านนี้เศรษฐีไทยล้นตลาดแล้วครับ มองภาพออกไหมฮะ การที่จะไปสู้รบตรบมือกับคนที่เก่งกว่า การที่จะไปสู้รบตรบมือกับคนที่เป็นเจ้าตลาดเนี่ยมันต้องใช้เขาเรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือพลังงานมากลองไปถามคนที่เทรดกลางคืนและเป็นคนที่เทรดต่างประเทศดูสิครับ ว่าเหน็ดเหนื่อยสาหัสสากรรจ์ขนาดไหน นะใจการจะต้องเตรียมแรงขนาดไหนมันถ้าสมมุติว่าเป็นคนเราท่านที่ใช้ชีวิตแบบธรรมดานะครับ ลำบากมาก มันไม่ใช่มันสนุกตอนแรกครับนะผมเรียนว่าอย่างนี้เลยบางท่านชอบและบางท่านไปได้อันนี้ยินดีด้วย แต่มันไม่สนุกกับการที่ต้องใช้พลังงานความรู้ความคิดความสามารถเยอะแยะมากมายเอาเรียกว่า effort ที่ใส่ลงไป มหาศาล และยิ่งถ้าคุณได้แค่แบบว่า เศษเล็กเศษน้อยที่ตลาดให้จากของตลาดต่างประเทศ รับรองได้ว่ามันก็ไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นในการอยู่ในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นธรรมดาอย่างทองคำแท่งเฉยๆทองคำแท่งออนไลน์เฉยๆเนี่ย บางทีเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความสุขมากกว่านะผมพยายามเน้นย้ำตรงนี้ตลอดเพราะบางท่านติดดอยแล้วเป็นทุกข์เหลือเกินไม่ต้องทุกข์นะครับ ทองคำแท่งที่ถืออยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับ จะเปลี่ยนไปถืออย่างอื่นก็เมื่อธนาคารกลางแห่งชาติของทุกประเทศเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นสัญการสำรองอย่างเช่นเขาไปสำรองเศษเหล็กแล้วพิมพ์เงินออกมาแบบนี้เราก็ไปซื้อเศษเหล็กเก็บกันเห็นไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้ทองเนี่ยเขายังสำรองทองคำกันอยู่เพื่อพิมพ์เงินออกมาก็อยู่กับทองนี่แหละครับเฉยๆธรรมดาธรรมดานิดนึงแต่มันเป็นของจริงมากกว่า นะครับเบื้องต้นย้ำอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ของทองคำแท่งออนไลน์และของทองคำแท่งสมาคมก็ 28,200 บวกลบสัก50 บาทอันนี้ได้ครับเก็งกำไรสัก150 200สำหรับคนมือเปล่าและไม่ได้ติดดอย ถ้าอ่อนตัวลงมาระหว่างคืน 28,000 ถ้วน 27,850 เข้าเป็นไม้ที่2เพราะสถานการณ์ของทองยังคงดูดีอยู่ ผมว่าราคาอาจจะมาเฉลยตัวหรือเหวี่ยงแรงๆว่าจะยืน 1,900 เหรียญได้หรือว่าจริงๆก็จะกลับมาทดสอบที่ 1,950 เหรียญได้ก็พรุ่งนี้ครับตัวเลขเศรษฐกิจโดยเฉพาะตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตร เอาละครับสำหรับการวิเคราะห์นะครับประธานโทษการวิเคราะห์ราคาจะตามมาหลังจากช่วงสายนะแล้วก็ช่วงเย็นนะครับสำหรับรายการสรุปข่าวในเช้าวันนี้นะหมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านกันไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้ สวัสดี